สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวสารดีๆสำหรับผู้ที่ยังมีเครื่อง PSP อยู่ในมือนะครับ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเนี่ยเขาได้มีการอัปเดตที่น่าสนใจเพิ่มเข้ามา นั่นก็คืออันนี้ครับ PKGi PSP แอปเนี้ยใครที่ใช้ พี เอส Vita อยู่หรือ พี เอส สาม เนี่ยน่าจะคุ้นชื่อกันอยู่แล้วเนาะ มันเป็นแอปเอาไว้ดาวน์โหลดเกม โดยที่ผ่านเน็ตโดยตรงไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์เลยนะ เดี๋ยวผมลองกดเข้าให้ดู อ่ะนี่นะครับเข้ามาเราจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะแอปเนี้ย อันนี้ผม set up Wi-Fi เอาไว้แล้ว สำหรับคนที่ใช้เราเตอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะเป็น ดับเบิลยู พี เอ สอง เนาะ ซึ่ง PSP จะไม่รองรับนะครับ อันนี้ผมก็เลยเลือกตั้งค่าเป็น Guest Mode และซ่อน เอส เอส ไอ ดี เอาไว้ แล้วก็ Gen Host ใหม่ขึ้นมานะครับ อันเนี้ยเข้ามาจะเป็นอย่างนี้ ก็คือเราอยากเล่นเกมไหนก็ดาวน์โหลดได้เลย อันนี้ถ้าเรากดปุ่มสามเหลี่ยมเนี่ยจะมีเลือกได้ว่าจะให้เรียงอะไรซอสอะไร ซึ่งนอกจากเกม PSP แล้วเนี่ยดูตรงนี้เนาะ เราก็จะมี ดี แอล ซี ให้เลือกอัปเดตด้วยมีทีม ก็อยากเล่นเกมไหนก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แต่ทีนี้มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะ เพราะว่า PSP เนี่ยมันก็เก่าแล้วเนาะ Wi-Fi ยุคนั้นจะเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะ ทำให้ความเร็วในการรับส่งข้อมูลเนี่ยมันช้า ไหนจะต้องเขียนข้อมูลลงไปในตัวการ์ดอีก ซึ่งตัวการ์ดเนี่ย เดี๋ยวผมขอถอดออกมาดูนิดนึง PSP เมื่อก่อนมันจะเป็นใช้ Memory Stick Duo เนาะ ใครที่มีปัญหาด้านหน่วยความจำเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีไอ้นี่แล้วนะครับ ก็เป็นการ์ดแปลง Micro เอส ดี เนี่ยให้เป็น Memory Stick Duo เพื่อใช้งานได้น่าจะตัดปัญหาเรื่องการไม่พอไป ทีนี้สมมติเวลาอยากเล่นอะไรก็กดโอโหลดได้เลยอ่ะผมลองเลือกเกมที่ไฟล์เล็กๆก่อนแล้วกัน จะได้รอไม่นาน อันเนี้ยมันก็จะดาวน์โหลด ซึ่งความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน ห้าร้อย กิโลไบต์ต่อ second นะครับ เอาจริงๆโหลดในคอมแล้วก็ก๊อปใส่เมมก็เร็วกว่านะ แต่ถ้าเกิดแบบคนที่ไม่มีคอม หรือแบบขี้เกียจถอดออกถอดเข้าแล้วไม่ได้รีบอะไรก็กดแล้วก็โหลดทิ้งไว้ก็ได้ อย่างอันนี้ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปล่อยดาวน์โหลดไปก่อน อ่ะเนี่ยดาวน์โหลดใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่เสร็จแล้วก็กด close ได้เลย แล้วเราก็ลองปิดโปรแกรมนี้ไปเนาะ นี่กลับมาที่หน้าแรกใช่ไหมครับ ก็เนี่ยเกมที่เมื่อกี้โหลดมา ก็เล่นได้เลย สะดวกมากๆ อ่า อ่านไม่ออก กดมั่วๆไปแล้วกัน ก็เท่าที่ดูก็ ใช้ได้เลยนะครับ เล่นได้เลย ไม่มีปัญหาอะไร ใครที่มี PSP อยู่ก็ลอง ทำกันดูแล้วกัน งั้นเดี๋ยวต่อไปมาดูวิธีติดตั้งกันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากๆ ในการติดตั้งนะครับ ก็ให้เข้าไปที่เว็บนี้ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใน description ให้นะครับ อันนี้เห็นไหม เขาเพิ่งปล่อยออกมาได้ สอง อาทิตย์เอง ก็ดาวน์โหลดไฟล์นี้ครับ pkgi dash psp dot zip นะครับ ดาวน์โหลดมาแล้ว แตกไฟล์เราก็จะได้ โฟลเดอร์นี้มา จากนั้นก็ดาวน์โหลดอีกไฟล์นึงนะครับ แตกไฟล์มาเราจะได้โฟลเดอร์แบบนี้ อันนี้ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description เช่นเดียวกัน ก็กด copy ทั้งหมด ไปใส่ไว้ในนี้ได้เลยครับ แบบนี้ จากนั้นก็ copy โฟลเดอร์นี้ มาใส่ไว้ที่โฟลเดอร์ในการ์ดของเราครับ โดยอยู่ที่โฟลเดอร์ PSP Game เนี่ย copy แล้วก็มาวางไว้ที่นี่ จากนั้น ให้เราลงปลั๊กอินตัวนี้ด้วยครับ npdrm free อันนี้ผมใส่ลิงก์ไว้ให้เหมือนกัน แตกไฟล์มาก็จะได้อย่างเงี้ย เรา copy ไฟล์นี้ ไฟล์เดียวเนาะ มาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ เอช อี plugin นะครับ เนี่ย อันนี้ผมใส่ไว้ละ จากนั้นเข้าไปที่ไฟล์ vsh dot txt นะครับ เปิดขึ้นมาเลย ก็ เพิ่มบรรทัดนี้เข้าไปนะครับ เพื่อเปิดใช้งานปลั๊กอิน พอเพิ่มเสร็จก็กด save เสร็จแล้วก็มาที่ไฟล์ game dot text ครับ ทำเหมือนกัน เนี่ยนี่จะอยู่ที่ตรงนี้ ทำเหมือนกันเลย เพิ่มเสร็จก็ save แค่นี้ครับ ก็ เสร็จแล้ว แต่เราไปตั้งค่าใน PSP กันอีกสักเล็กน้อย โดยใน PSP นะครับ ให้เรากดเข้า วี เอส เอส Menu ก็กด select ค้างไว้ แล้วก็ ไม่รู้มองเห็นเปล่า เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแล้วกัน ก็เข้าไปที่ Recovery Menu นะครับ เสร็จแล้วเลือกไปที่ plugin ก็จะมี npdrm free ที่เมื่อกี้เราลงไปเพิ่มอยู่ก็เลือก enable นะครับ เสร็จแล้วก็ back ออกมากดเลือกเมนู reset วี เอส เอช ครับ กดไปแล้วเครื่องมันจะ reboot reboot กลับมาที่หน้านี้แหละ ก็แค่นี้แหละใช้ได้เลย ใครที่มีเครื่อง PSP อยู่ในมือก็ ลองทำกันได้นะครับ ไปละ สวัสดีครับ